ข้าวผัดน้ำพริกกะปิพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับข้าวสวยเย็นแล้วนะครับ เย็นชื่นเลย แล้วก็นี่เนี่ยเขาจะเป็น เนื้อปลาทูนึ่งเอาไปทอดแกะเอาแต่เนื้อแบบนี้ พริกขี้หนู กระเทียม เสร็จแล้วแล้วก็โขลกเลยนะครับ โขลกหยาบๆพอ กะปิ โขลกแหลกมากก็จะเผ็ดมากนะครับเอาแค่นี้พอ มะนาว นี่ก็ไม่ใช่มีแต่รสเปรี้ยวนะครับนี่ มีรสเค็มด้วยเค็มขี้มือเนี่ย น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับนี่ครับใช้ถั่วพูนะครับชิมโอ้เยอะเกินเดี๋ยวเผ็ดนี่ก่อน ได้ ก่อนทำข้าวผัดก็ทำไข่ชะอม เอ๊ะแกนี่ไม่ไปไหนจริงไหม น้ำปลา ยอดชะอมเนี่ยเราก็เอามาหั่นซอยอีกทีนะครับจะได้เล็กๆ ตอนนี้กำลังปั้นไข่ให้กลมอยู่นะครับ นี่ ไม่ใช่ปั้นไข่ให้แข็งนะครับปั้นไข่ให้กลม ไข่เจียวของเรานี่หอมเลยนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วก็พอเลย ทำข้าวผัดต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยแล้วก็น้ำพริกกะปินะครับที่เราตำไปแล้วนี่ก็แบ่งมานะครับ เราก็จะผัดน้ำพริกกะปิเนี่ยให้หอมก่อน แล้วก็ใส่ข้าว เสร็จแล้วก็ตามด้วย เนื้อปลาทูไปเลย น้ำพริกกะปิของเราก็จะมีรสชาติ เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ผัดให้หอม เข้ากันดีแล้วนะครับก็พอเลยพอครับปิดไฟ ไข่ชะอมนี่เราก็จะมาหั่นแบบ หั่นเค้กเลยนะครับ นี่นะครับ ผ่ากลาง แล้วก็ครึ่งหนึ่ง โหยังร้อนอยู่เลยอ่ะนะขออนุญาตครับ อีกเสี้ยวหนึ่ง หั่นสี่หั่นสี่ หั่นสี่ได้8 ชิ้น โอเค แล้วก็ตักข้าว ใส่ถ้วย กดให้แน่น แบบนี้ ปลาทูนะครับปลาทูต้องมี2ตัวนี่ครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาวางอย่างนี้เลย นี่ไข่ต้มยางมะตูม ปะทะไข่ชะอม ข้าวผัดน้ำพริกกะปิพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับข้าวผัดน้ำพริกกะปินะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกกะปิก็ใบผักนะครับมีแตงกวาถั่วพู ไข่ต้มแล้วก็นี่จะเป็นไข่ชะอมปลาทูนะครับตกแต่งด้วยดอกอัญชัน อัญชันนี้ไม่ตกแต่งนะครับกินได้ด้วยนะครับ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็จะมาดูนี่นะครับไข่ชะอมนะครับ หนานุ่มสุกทั่วถึงเลยนะครับนี่แบบนี้แล้วก็จะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิแล้วก็มีเหลือไว้แล้ว นี่ แตงกวาแล้ว น้ำพริกกะปิที่ใส่ในข้าวผัดก็ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะ เค็มเผ็ดเปรี้ยวเกินไปนะครับเราก็จะมี ข้างนอกไปแล้วด้วย อันนี้ดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันนี่ไม่ได้ประกอบฉากนะครับว่ากินได้เลยเนี่ย กินพริกกินได้ เนี่ย ถั่วพูก็ จะลวกก็ได้ จะดิบก็ได้กินได้หมดแล้ว จะอมไข่วันนี้ก็พิเศษนะครับแบบเค้กเนี่ย ไข่ต้มวันนี้แบบยางมะตูมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ ไม่ต้องใช้ซอสแล้วครับนี่ครับใช้น้ำพริกกะปิเลยแบบนี้ นี่ ชอบใจคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ